ไม่อยากเชื่อค่ะว่าเมื่อ 3 เดือนก่อน ผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงที่ไม่มีความมั่นใจ เป็นซึมเศร้า ระบบเผาผลาญพังมากกว่าอายุจริงไปถึง 10 ปี แถมยังมีไขมันเกิน ทำอะไรก็เหนื่อย ไปไหนก็ไม่มีความมั่นใจ ใช่ค่ะ นั่นคือมีนเองค่ะ หลังจากที่มีนนะคะ ได้ดูแลตัวเองมาครบ 90 วันนะคะ มีนก็อยากจะมาบอกข่าวดีกับคนกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าชาวเชียงใหม่นะคะ ที่อยากจะตรวจสุขภาพแบบครบองค์รวมนะคะทุกคนทำไมมินเกริ่นเรื่องของความมั่นใจเรื่องของการหาเงินมาก่อนที่จะชวนทุกคนตรวจสุขภาพคะ เพราะว่าทุกคนรู้ไหมว่ามีนเคยเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นคนสดใสมากๆค่ะ แต่พอเราไม่ได้รักตัวเอง ไม่ได้ดูสุขภาพตัวเองแบบลงลึกแบบจัดเต็ม ก็ทำให้เรากลายเป็นคนขาดความมั่นใจขึ้นมาทันทีค่ะทุกคน มันก็มีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาหารความเครียดหรือว่าสภาพแวดล้อมต่าง ๆ นะคะ แต่วันนี้มินอยากให้ทุกคนกลับมาที่ตัวเองค่ะ มินมาบอกข่าวดีนะคะ การตรวจสุขภาพครั้งนี้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะทุกคน ตรวจอันแรกนะคะ มินอยากให้ทุกคนเห็นเลยนี่เลยค่ะ คือเครื่อง Biophotonic Scanner ค่ะ เป็นเครื่องที่วัดค่าสารต้านอนุมูลอิสระ โดยที่ไม่ต้องไปเจาะเลือด โดยที่ไม่ต้องไปต่อคิวยาวๆนะคะ แล้วก็ได้รับความแม่นยำการันตีนะคะ จากมหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะ ในไทยเลยนะคะ แล้วก็คณะพยาบาลคณะแพทย์ได้ตรวจสอบแล้วว่าแม่นยำนะคะ ได้รับนะคะ ตัวนี้เครื่องนี้ชื่อว่า Biophotonic Scanner ค่ะทุกคน คนเรานะคะจะมีอนุมูลอิสระในร่างกายอยู่แล้วค่ะทุกคน อนุคือสิ่งเล็กๆ มูลคือสิ่งไม่ดีค่ะ ที่มันไหลเวียนอยู่ในร่างกายเราเป็นปกตินะคะ ซึ่งเราจะไม่ป่วยจะสุขภาพดีก็ต่อเมื่อเรามีค่าสารต้านเยอะ มันเกิดจากการกินผักผลไม้นอนพักผ่อนให้เพียงพอใช่ไหมคะ ซึ่งเครื่องนี้สามารถวัดจากมือเราได้เลยนะคะ โดยใช้หลักการของรามานสโตฟีนะคะ เป็นหลักการ theory ที่ได้รับรางวัลโนเบลเลยนะคะทุกคน ที่เราเอามือเข้าไปนะคะ 30 วินาที ไม่ต้องรอผลเป็นอาทิตย์นะคะ ก็สามารถรู้ได้เลยว่าคุณจะมีค่าสกอร์อยู่ในเกณฑ์เท่าไหร่ อันนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ส่วนตรวจที่ 2 นะคะ ก็คือจะเป็นการตรวจเครื่องทานิต้าค่ะ เป็น Body Analysis แบบครบองค์รวมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไขมันโปรตีนกล้ามเนื้อ Visceral Fat นะคะ อวัยวะต่างๆ ว่ามีไขมันอยู่มากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วก็สามารถบอกได้เลยว่าเราเนี่ยมีมวลกล้ามเนื้อฝั่งไหนทำงานมากน้อยนะคะ เราจะบอกระบบเมตาบอลิกนะคะ การเผาผลาญของเราว่าอยู่ในเกณฑ์เท่าไหร่ แล้วก็บอกแคลเซียมนะคะ บอกโปรตีน บอกน้ำในร่างกายด้วย สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วสนใจอยู่ในเขตที่ถูกต้องนะคะ ก็สามารถเข้ามาตรวจได้เลยนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนกับมินมาจองคิวกับมินมานะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย อยากให้ทุกคนกลับมารักตัวเองกันเยอะๆนะคะ ยังไงก็บอกรักตัวเองเยอะๆค่ะ ในการมาเริ่มตรวจสุขภาพด้วยกัน